สวัสดีครับ กระผมอดิศรเพียงเกษ วันนี้วันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สภาผู้แทนราษฎร เมื่อวานนี้อภิปราย พระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นำร่องโดยนายกรัฐมนตรีอ่าน ยาวเฟื้อยเลยครับ กินเวลาสองชั่วโมงเศษๆ หลังจากนั้นก็ผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร พระท่านสมพงษ์อมรวิวัฒน์ได้ชี้ถึง จุดที่ไม่น่าที่จะ ไว้วางใจไม่น่าที่จะรับหลักการในพรบงบประมาณปีหกห้า เพราะว่าความจำเป็นเร่งด่วนของประเทศไทยณปัจจุบันนี้คือทำอย่างไรเราจะเอาชนะ ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หมายความว่าโรคภัยไข้เจ็บทำอย่างไรถึงจะได้ฉีดวัคซีนทำอย่างไรประชาชนชาวไทยจะได้รับความมั่นใจว่ารัฐบาลชุดนี้สามารถนำพา ประชาชนชาวไทยชนะโรคภัยไข้เจ็บได้ แต่งบประมาณ สามจุดหนึ่ง ล้านล้านบาท กลับไม่ได้มาใช้ในการป้องกันโคโรนา สิบเก้า กลับไปส่งเสริมไปเสริมแกร่งไปเสริมเขี้ยวเล็บให้แก่ ยุทโธปกรณ์ให้แก่ทางทหารไปซิอย่างนั้นครับทุกคนอภิปรายไม่ว่าจะเป็นฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายค้านก็ชี้ข้อสังเกตว่ารัฐบาลชุดนี้จัดงบประมาณไม่ถูกต้องไม่เหมาะสมไม่คูสมควรแก่กาลโอกาส ไม่รู้อะไรจำเป็นไม่รู้อะไรไม่จำเป็นนี่จะไปซื้อเรือดำน้ำจะไปซื้อยุทโธปกรณ์เหมือนเดิมถูกด่าถูกสับอยู่ตลอดเวลาครับก็ขอเชิญชวนนะครับวันนี้มีการประชุมที่สภาผู้แทนราษฎรต่อ ท่านผู้ชมครับเรื่องที่สำคัญที่ผมอยากจะพูดวันนี้ก็คือเรื่องกรณีที่องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นอบจ.นะครับ อบจ.เทศบาล เทศบาลนครเทศบาลเมืองเทศบาลตำบล กรุงเทพมหานครหรือแม้กระทั่งเมืองพัทยาเรียกว่าปกครองส่วนท้องถิ่นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเขามีความประสงค์เขามีเงินสะสมของเขาอยากจะซื้อวัคซีนจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ยกตัวอย่างพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างครับนายกอบจ.ปทุมธานีเขาจะซื้อเพื่อจะฉีดวัคซีนดังกล่าวเพราะว่าปทุมธานีเป็นพื้นที่สีแดงจะฉีดให้แก่ประชาชน ห้าแสน คนนะครับ ห้าแสน คนคือหนึ่งล้านโดสโดยมีเงิน สะสมของอบจผมเห็นด้วยนะครับ โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันไม่รอหรอก ส่วนรัฐมนตรีมหาดไทยอนุพงษ์เผ่าจินดาบอกไม่ได้ไม่ได้มันขัดต่อระเบียบขัดต่อกฎหมายให้ฟังสบคซะก่อนนะครับให้ฟังสบคซะก่อนรวบอำนาจ ไวรัสโคโรนาสองห้าหนึ่งเก้าเนี่ยมันไม่รู้ว่ารวบอำนาจเป็นอย่างไรใครมีความประสงค์ใครมีความสามารถที่จะฉีดวัคซีนให้แก่ประชาชนโดยเฉพาะท้องถิ่นนะครับกฎหมายท้องถิ่นเขาอบจหรือเทศบาลหรือกรุงเทพมหานครหรือแม้กระทั่งเมืองพัทยาก็ไม่ได้มีอะไรข้อห้ามแล้วครับเป็นแต่เพียงว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารวบอำนาจตั้งสบคมาครับคนจะเป็นจะตายยังมากอดกฎหมายเก่าค่ำคึอยู่ผมจึงจัดรายการนะครับคนไหนที่รับผิดชอบให้เขามาช่วยงานในการฉีดวัคซีนนี่อนุญาตเข้าไปเถอะครับ คุณไม่มีความสามารถที่จะทำความสำเร็จโดยภายใต้องค์กรสบคอันเดียวภายใต้การนำของรัฐบาลฉีดวัคซีนเป็นไปไม่ได้ห้าสิบล้านคนเนี่ยเป็นไปไม่ได้ถ้าคลานเหมือนเต่าอย่างนี้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเขามีบุคลากรเขามีรัฐสาธารณสุขเขามีอสมเขามีอะไรเยอะแยะเป็นองค์คาพยพอยู่ก็ปล่อยให้เขาไปทำครับโดยเขาซื้อจากจุฬาภรณ์ไปเขาไปฉีดให้พี่น้องประชาชนฟรีเอาชีวิต ของพี่น้องประชาชนไว้ก่อนอย่าไปใช้งบ ไปสู่ซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์มากมายดังที่เป็นข่าวนะครับไม่ได้เรื่องได้ราวเพราะฉะนั้นประยุทธ์จันทร์โอชาต้องออกมาตอบคำถามแก่พี่น้องประชาชนคุณจะกินรถถังเหรอ คุณจะเอารถถังคุณจะเอาเรือดำน้ำสู้กับโควิด สิบเก้า หรือมันเป็นไปไม่ได้ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างทั้งเงินกู้ทั้งอะไรต้องมาทำให้พี่น้องประชาชนมีความมั่นใจฉีดวัคซีนกันทุกคนประชาชนชาวไทยจะมีภูมิคุ้มกันร่วมกันแล้วก็จะมีการพัฒนาเศรษฐกิจการเมืองไปสู่ความมั่นคงจริงๆมั่นคงในชีวิตนะครับไม่ใช่มั่นคงทางการทหารเพื่อเอาเงินทอนอย่างนี้นะฮะอย่าให้มีการทุจริตคอร์รัปชันอย่างเด็ดขาดผมจึงขอเรียกร้องสบคหรือคนที่มีอำนาจครับปล่อยให้ท้องถิ่นเขามีโอกาสทำงานกับพี่น้องประชาชนเถอะครับเขาจะฉีดให้พี่น้องประชาชนปทุมธานีหรือขอนแก่นหรือว่าอุดรธานีหรือว่านครราชสีมาก็เป็นเรื่องที่เขาอยู่กับใกล้ชิดพี่น้องประชาชนหรือปล่อยให้ประชาชนตายซะก่อนแล้วค่อยไปเผาเขาอย่างนั้นเลยประยุทธ์ <laughs> คิดให้มันดีมีสมองนี่ใช้สมองหน่อยประยุทธ์เอ๋ยขาลงนี่พูดอะไรมันก็ผิดหมดละครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ